मईपोनथु रेवका चिंफो टीवी सिगालमांगो ना खप्तौ लागाय नैसिगालमांगो चिंफो मुगताना मे भीमसानि थे रुदि म्युशा मोंचवानियान सेनिफे मिजिना न्यूज चानै गन तमदेन सामनारे मेमहेन गसेखो गालांग थेसांगगा मुंगलांग थेमुख सनगामजो स्टिम चान नामतु केयौ केयै सिगामगम डब्लिप खम दुवा नबो गु चुनदाय रे वांग चिंफो वोंबोंग कलरफुन ग सिनुङाय सुलुमना खामसाङाय फ्यानयन मा गजि लङाय आमतु စီမံကိူးမှုကထာရင္အဲရရှာတန်ပိင္းင္းချင်းဖို့မင္နာဖျမစပ္ဖဲမုံတမ္ပည္ညာနာရမျံဖင္ကင္စဲကိုဂားလမ္チェ္ျာင္ကာမင္လင္ထဲမင္ကသတင္းအမျိုစတီမ္ကြာနာမတူကေင္ဥကေင္အိ္စီကမင္ကမ္တပ္လိပ္ကမ္ టు ကွါနိုပုကိုစန္ဒ ਾਇ ရ ยังเพียงตับก็อาจารย์กตุเพินกษัตริย์นามตุนเดาตายเรติมวันพุธนี้งลอพงเคียโอเคียเอแชกการรดมลันพงนี้เพ่กาลัมคูชังกาบุงลำเทมงงนิชกุศง่พ่ตุกบานุบุกสุนัยนี่เพียงกุมตับนี่ก็ยานาจนฉันเดียกับงุนนอตเลกสาตยเรติมนี่ม่บีึงาชา อันเดียเกอเกเยเทะกาเรามลันพงนี้มาขาไปติงยางกลาลำคุณนามงไปกังข่ามาจานคุณนามงติงยางก็สัตง,าง่ายพปมองอันเดีย่องมูเจจชโลแรงงายแต่มจมอมงจึงมงช่วนในเทอันเดีมยมกำุณในย่องมงติงยางสิกรรมตัดสิมจ้างารายลำเร นังนนท์สัญญามาจากกลุ่มเคมวยเช็ใบกูกาเปลล์ลามีกลัน้มตู้งานนะยิมพียงกองศิษย์พียน้งติจุก่อนเอบริตาร์คงยากษ์นีก่อเอบริตาคุณคงยากษ์นี่ดครักับขัดจึงสิงอัติเด้งงานนะดาวายเร่ยิมพียงกองศิก่อนกับขัดจึงสิงอารดาวุ้ดพังจึงคุมกุฏินายังเคอโอก้อนมงกับคัดจึงิงอารดาวันนะกับขัดจึงสิงมิดคลุมลานี้แพะยิเพียงกองสิษุมนั้นขนนังขนานามตู้เดาวายมุงเร่ រ៉ិតមិញញ៉ាន់កងសៀកក្សាត់ក្លាក្លោយលំនិកក្រិងអាលមមូលុយអាឆាជិងផមងតាឆាងងាមងដាន់ទីងថាប៊ុងឡាំខូក្សាត់អៃកោង្រិងម៉ាតៃឆាងងាឡងណកបានិឆេមងកាប់ក្សាត់ងៃរេអង្គលូលីញ៉ានណេប៊ុងជីឆេហានីជីណេវីហ៊ីងអូស៊ូហ្គៃកោសកសកគីលូឈឹកគីប៉ណុងទីឆេប៉រ៉ូពេលមជគីណេជីកាត់ណេហាទីប៉រ៉ូនីរ៉ាទ្រូឈីនីរ៉េទ្រូ 농장에서 우리 한국 야가 튀긴 오케이. 농장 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 ตรงแช่ครูชิสนิดลังผมจะขัดกษัตริย์ไวรินาลังนกกากระบะของสายสนิทชิมลีลังกับกษัตริย์ไวร์แพะมองส่นดันได้เร่หมู่กองมุกลุงนำทีมเรียกระบะว่าองจิมพผบุ่มบงคารพุงก็ชนงายสลุมอนาคำช้างายเพีย,ยัญชนมกะกิจลังไงอ่านดูซีเมนูกรุมกระท่าร่างายแพะเจริญไอ สังมสุมนิงรามเรียนนุมกจีโกช่างง่ายเตนก่อนสลุมก็คุคนนาะสลุมกุญยไม่ันนาคำชางง่ายไรนาะยาเตนท่าหน้าใครสงไวมาจอซีซีคำล้านามาดูคงพร้อมอยากบินไงเรลามนันถ้ามชานิจนิาไปเพียนแมุงชวาเลงก็ไปี่นานิวส์จานนีดุนัยเีมาโกชงกนะสุมบัวไูไมจีจัเรนไป่ยยนนาจนไปโอาชงว่าจ อกอซีซีคนะจังน้ำดูจะขับน้ไมเลยย่นะสนไปจขับเอเดนไทยมานะสัตว์เพศขีน้ำดูไอ้จะับน้ไมอยากนั่งิงเงินบเลยนะกำปองมากำุงดีก่อยี่สุนเพชามาดุงกำพากโลช่างง่ายถิ่คูเรมมาเจอจากกมพรอยากไก่ลำงานนาสี่กอมงลู่สายลำสุนัยแต่มากระจีเฉราหน้นานมาชานี้กอพักัรมุกลม เราว่ามเรนาไรนามเรกจาเพียมิซาหรือจาวัยมจอนามาที่มเรกบาเดสาดูพรองเย็นไงมุงแรงไล่ว่าเซมิชตาคุณคองยาชนีเยียมเชยนดับนีเราว่ามเรนารายการสินจงโกตับจะครัดงาวัยมจอกินรามิชานีโกกษสับ่วยบินวานาเปสังนาชิมไมชราเด็พรองเย็นว่ามาไอเร็วพรีพรับวันมันมันนู่นมจอ ซูลาลังไอนิโลไอมิจนาเมบะโกนันโนนามจอลัมตุบมะไคยักวานาซูลัมนูนีมนูลွေลีร็อตโลงไงลัมกิรามซานีโกนาเจลูไอยะจันทะมิพรัพวะนะมะไลซูลาวันเพไฉลางไงไรนนาดาสโกซูลาชกัปตาไรลัมมิจนาคิรามชาลางไงมิจนานิวส์แชนเนลเด็ดซุนาย อยากกูมีช hey> ีวินากวันมันไม่แน่เลยสุลากคยตุดกระจายตัวไอ้แต่สกุสุราสกับรามาได้เลยมันกาลู้ไอ้นี่กูช้สตูขัดลุงไอ้กูน่าขวดกโลโก้มจอมโนกัยผู้มาได้มีชิตนามเรียกไาก็มีพรับวันมันมันรู้ไอ้มาจอสุราเทปแบตเรีังไอ้นี่โลวัยเรนนามีพรับวันไรตุได้เสียงนีิทามงสุราเทปบัตเรีดุดงินกใกล้รถลุงไอ้ลำเจรลุไว้ มณฑลิมเรียกบากอนลาดไหลดันสุลากจีกบาทักขันนาลับเซนมีก้อนเนลังค์กรุปยันดูคราทอชไปโจไรมจอมิจินามเรียกบาโกโกสุลากสกจีวัดสมชิมงานไงเซนมีมนุงาตัวเพ่มุงตัวนี้ก็น่าเจริญไว้สกายแทมณฑลิมเรียกบาโกนังนนนวายมจ่อทว่าทศลัมนีปัตตาไรเร่แฉกุณนทักขันนาทอชไปแทอคุณมุงช่วยน้าทักเราโจไรมจอมนุรดลงไงเรลลำ ni prop one right today sang madu langai go chinna news channel de sunai oh dinglin phit taw sagain da ma phya pne tle ne pyan tin ne chinjaw do tasak ne ne nya bawaw ne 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 tet taw ya dentha ko chinam re kaba a bu ga wan rung kon ma satai dentha bi one man man lue ma jo solar battery the wan chak ni phe grao chai langa rai rain na กาก็พุนแฉนระวันแพลใจลังงามมายแร่บูกาวันรงกอนมุ่งตันมีพรบวันกุนลททำคราง่ายมาจอหอกเทลอกเคียงคุมกรูกังนามีพรบวันจดอาเรลำซนไตแพลใจรัวไอ้แล้วใส่สตามสุมละมันยามมามุงดังติงมิ้วชีมไรละข้องใส่ชิมสัตซีสุมวันนารยละข้องใส่สุมชิมสุมก่อ နင်မာလူဝိုင်လမ်ေမာအမျိုးရှိဖုံဘီဒ်ဝူယူရ်နောက်လိုက်ကားကောနာကျဲလူအိုင် เดืนนอนมกราคมักดสิทธิสมัยมลายเมซาชกรูนิงมาล่วยมลายสเนชิสเนพตพฤศจิกมมายนศักดิ์สิทมัยนี้มลายกรูชิกรูคลายมลายกรูชิเมซัดมิถุายนศักดิสมัยนี้มลายกรูชิกรูเชนิงมาล่วมยมลายเมซาชิเัดไงลำเจล่วยักดิสม,มัยกณฑลำนี้โกยังเพียงกงเสียบุงลีเชบอมจะขัดก,กษัตริย์มุ่งชวนยนี้อาเมรีนีเชตานิเพะเมซัดตันนาลังนักบากกับไอซันน์อันตกาบอม คุมชันเรียบร้อยวันนั้นสตเอมรากตาอดุบกิจครูไม่ลำนี้อเมจอร์เรเพ่ตามดุนได้์เร่ยเพียนงกังซีโกไดซ่อนเพยจญราเช่ชิงเกมมิชานีอันซาตลายเงาอครุกระจายลำนี้เชพพรพันละลเช่ิงเกมอคของังตลายอเพ่และจัดคุมคราเชมตุดตลายเงเรมจจอ อามิวชียู่ใมงชนิชก็อสักซีซมครามจิครมไมลัมนี่ครุชางงเรเพสุดได้รมันเองกิ่งกวงกุมเลนิ่งตาอาักซีซมไม่อามิวชี่ก็ไรเมลิซัสในชิมสัดงวายไรน่ะกิ่งกงกลมซมนิ่งตาก็ไรสมซัดก็ชิงงวายลำเจลไวยิมาอมิวชีพงปีไปเลืยว่าอามิวชีสอกสก่อนมากบุงลีก่อนดาวดาจัพนิโกกำเกรงไอศิกาตับเนียจัพนีเช่แตตุ๊ดทักกขยันลวดายจัพนิเพ่สิงมุขของได้เรล่อตลำดำนได้ไร เรจะมตัดกาละมสาชาอุงคูนากินราชิชิกานิเพและคำจับนามยักโลอลง่ายมื่อจชุพันนิโกตัดตุดยานาชะเราล่ไม่เพมุงต่ไม่ได้เรื่อเด่ตไงจึงพอมุงน่ะเพียงสาเพมุงตามดุนอยางนเรจึงพอมุงอ่ะนั่นล่องมเรกบาเมันม่มือกบาเด ဝန်ဘောင်းနိုင်းဆောင်လာဖျန်ဒပ်ခိအေပီဒီအဖုံဖုန်ဒပ်နီမာရိကပါစင်ကဆက်ပွိုင်းဆောင်အိုင်ဒန်ထာရှာတနေမှုကလုံဟုကောင်လီဒူလမ်ဒင်ယန်မြန်ဖျန်ကောင်စီဖုံဖုန်ဒပ်နီကိုဖျန်မစာရှမှုရှမတ်ဝိုင်ရေဖေဗျူအာရီအစတရမ်ကွန်ဖန်းနာလီဒူလမ်မြန်နာရှရာင္ကောက်ခန်မြန်ဖန်ဖုန်ဒပ်チェမင်းစီတန်ဝိုင်အိုနဲဝရာဇုပီဒူစစ်ဖုန်နီပောင်းနာဖျန်စမှုရှမတ်အလမ်ဖဲချက်ခရင်ခရင်လိုဝိုင်မှုင္ရေယာတန်ဖျန်စမှုရှမတ်ငိုင်းမြန်ဖန်ဒပ်ဖုံနီချတေဒါကိုကေမှုစစ်သနာချုပ်တကာဆတဲ့နဲကောနာမုံ ตุ่มบางมันบางเมเรกับอังก็ไงของสัจคุชิมสัตตับก็สาดุงนามาสนพรั่งไงลำเจดไว้ฟิฟไรสตาชิกุยสนาเตะคิมซุนดัลมทะวรสุบเมเรกตามมาจนบินน้ำง่ายชาเน้นเพียตับก่อนเจนบุงนีละไงเทะบ่มจะขัดกับสัตวายเร่ยาเด็นวรสุบเมเรกตาวนบมุนัยฉลองเพียงตับเคียเอะวรสุบปีดุเซเพียงพงนีตับละข้องละพลใครนี่เทะไปคูชราลาเซนยไงมาสามงเร่แต่ในมุกลงมุตาไงเคียเอมสัจชิมดีตับตุงะ ชงลำตับละครเพมงยันเพียนตับแทบปิดดเซตป่องฟงตับนี้มาจตากฤษณ์นี้ก็สัย์สิงล้ววายลำวาระจุปิดดูเซตอัเดลกรมชาเนกอนาเจลไววารสุมเรดเดพียมัาละจางายแต่มากำมีเด่มงมาจตาคุณของยาชณียันเพียนป้องฟงตับนี้ก่อพักกันมุกลมละว่ามเรกตานาพัจจิจงก่อเชราลาตับจงไวายเรมเรกตานตับจักรไดพังมาจตาสมชิงลยาชนีก่อแคยเอปิเดียป่องฟงตับนี้เช็กษัตรว์บินนายันเพียนป่องฟงตับนี้มเรกอนไวถึงนุนมัดวมงร 我们我们这边工作让看那个面面啊，那个现在是啊，啊 <noise>，恰得是啊，你们做的那个哪哪个进口路路？那那个面面啊，咱总部介的那种，那个可以么？坚强啊嘛，你们干本面，你们干啥人啥人啊嘛？我工作让那个什么总在做啊，厉害的啊不？你们啥？ နမတိကွန်တန်ခလုံးငိုင်ချန်စနဲလဝမ်ရဲကိုဖကန်ကင်နာဒဲဆိုင်သမှုန်ခရင်းဆာရှရာမရဲလငိုင်ရဲရှာင္းလာမဇုပထုကမနုဝိုင်ရှရာလငိုင်ရဲမချောဗုံတခမကဒပ်နီကိုန်တသဆုမ်ခရစကုတငိုင်ရဲလမ်လထနာလီဒိုလမ်စာင္းကိနမ်ရှာလငိုင်ကိုဆုနေရဲ เมียเพียงป้องพงดับนี้ก็อเว่ามเรียกนเรียมาใดพังเอบรสตาสินยาชนาเด็ก่าว่าคุ้มใจยังดึงยังเมียนเพียงปองพงดับนี้กำลังไบสมุสมดไอแลมกลัวเร่เอบรสตาชิมสมญาจะพดกคุ้มใจยังมเรีกตาเพียมันทุไวเมียนเพียงป้องพงดับนี้จเคไอเอนกัตรปวยเปนไวเร่แต่งเอบรสตาชิมไงาชนกราว่ามเรกตาเมียนเพียงป้องพงดับน <ummer writing homework> ี้กำลังไบเพียมันทุไวม่อเคไอเอก่อนหนึ่งขับกษัตริย์นะกษัตริย์ปวยเปนไวเร เพียนตับก่อนบุ้งลำเชะกับกลุ่มวัยเรชะยาเดนทากโลว่ามาเรกตามนเพียนป้อมพงดับนี้ชาบบาลับใบลาดับจงอาสายามก็ก,กาลายดลำสังหกิน้ำฉลังไงมงมิชินานินสนาว,ส,วส์จันเด็กสุนัยลัวคุมเสียงเลกปองไป๋อลัวอุ๊ซูปตานาะ เพื่นมาจันเทะเชยงนาเกาเตียนกอลจะนาเรง่าลูอยากว่ามารีตาก็มินจินตันปิทูจิตพงนี้เทเมืนเพียนดับนี้คุณนะชราไปลาเล็นะพักกันตั้งไหนลันสุงก็คิกชิตุงเลยนะลายว่าลายานี้เพจเจ็บแดดดิชราลาง่าลูกษตรปล่อยยี่ยนเอเบรชตาชิมสมยาชนีทชิกรีชินมีเพียงกองีกว่ามเกุบเยนคัจัฟตาเทกับวร่ รว่าเรลีโดลำเดอเบรตาชิมลียานิกอนยัเพียงบแทมินเซตันปิดดเซตเพียงพงเนีลยรว่างเรมากาวกรุบยินก็แค่เอมาสัตคนตอบตงกินรามก้าเดอเพียงมันทุ่ยไวมาจอแค่เอผพงตับนี้หนึ่งขับก็สัตเล็ดมันจะจะไวลำวนวงได้ฉลบพงคอคเอชิกามกตลิกคำุกบ้านอบกสุนัยเพียงมาสัคนหนมงบุงลีตรงนีชิกนารอันเดตคนตบตงกผม กับสัดลงานคุเร่ตรียจนเด้ว่าดีดูลำมาก็เก็บยินาะกยดเนี้ทุกค่เพียมนกอาคะแตเตนดำสัดไปนปินว่ามาแงูส่วนรวยเร่งเพเพียงกุมเชื่อมทำในมงลว่ามเรียงเปยนคันนุ่งหชงในคันเดชราลานาเพียงพงในนกงาอมมุงชาในมุงยองสติมจาราเดังไมมีน มัดราชิมลีอัชนีปิดดูสิทธิ์ผงนี้ก็วารสุภเรีบัวมกาวนำเสลอยกนันตาชิจันเพมงวันนัดจะเจ็ดก่อเร่แต่ส่นชาวเอเบอร์ชิมงาชรีมุ่งยิ่งพิมพ์พงดับนี้ก็รลว่าเมรกตานาตุ้มตานีเพวันนัดเจ็ดนั้นลำงาไวเพจืดลุไวเรติมคุณรำชานี้ก็เมรก่อนพรองกว่ยงนไงเร่มจอมาสาธุครักงเพะไกลเฉลี่วยลำสุนัยเร่ย่าเตนวาระศุภลว่าคุมส่ยังมาจันกตา ล้วก็มากระดับนะครามาจีเอลำเพชเจรุไวเรติมคุ้มใายังกินรำชาละไงหลังนากบาปลาแคบคร้านนะอศักศิสม,มัตใสเรซอนยังช่างกองสีก้อนบุงลำคูกษริย์ได้เมจออสักคุ้นสนิทยังเรวาราซุปกินรำชาระยาบังไม่งวยว่ามุงอศักศิสม,มัตไอลำเจรุไว้ย่ยาดันเพิจมสารละจารตัวไอลว่ามาเรนิงทนกอ่อ คเอมสัดคงตับปามสัดคนตับดงกันนด้เรืลมุงเจริญไว้แต่สนพยมสัตว์จง่ายมเรควขนากันนำชาคิงลำกอนี่จไปชิมรสราดิพรองก็ยังงามเอรมื่อกำหนดมพยานยังง่ายกันนำชนิโก้ไมจันอันตรนโดนาวานำมสางไงมั่จออทนกลรูชานามตูมลุมชาซีมวนแจงาชรามตูโมกานี้ชักชักรักดอนง่ายลำสุนัย မိချနာန ிய ူစံရတီဗီစီကလမန့်ဖဲခပ်ဒန်ငိုင်းနူဝဖူနောင်းနီယောင်းငွေပြောခမ်းချာငာမြက်ကအလော